ห้องเก็บของใต้บันไดบ้านเรา ปกติไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปหรอก วันนั้นแม่ชัยให้เราไปหาของเก่าข้างใน รู้สึกขนลุกตั้งแต่มือแตะลูกบิดประตู พอเปิดออกกลิ่นเหม็นอับกับความมืดก็ตีหน้าพรึบ ถึงจะเปิดไฟแล้วก็ยังมืดทึบ ของวางระเกะระกะเต็มไปหมด เราก้มๆเงยๆจัดของไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนคนกำลังหายใจอยู่ใกล้ๆปลายทางเดิน หยุดมือทันที หันมองไปรอบๆ ไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่มันแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มใจไม่ดี จู่ๆ ก็มีเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ ลอยมาจากซอกมุมที่มืดที่สุด เราตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นมันใกล้มาก เหมือนอยู่ข้างหลังเราเลย พยายามข่มใจ หันพรึบ แต่ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงาตะคุ่มๆของกล่องเก่าๆ กำลังจะหันกลับไปทำต่อ ข้อเท้าก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นเฉียบมาจับ บีบแน่นขึ้นเรื่อยๆ แรงมากจนเจ็บ เรากรีดร้องสุดเสียง รีบถีบตัววิ่งออกมาจากห้องนั้นทันที โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองเลย ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเฉียดไปใกล้ห้องเก็บของใต้บันไดอีกเลยสักครั้ง ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง